เกิดแต่กับทันแบบไม่พักสำหรับพระเอกภณ ณวัสน์ที่ตัวละครต้องมาเจอเข้ากับเหตุการณ์ใจสลายหลังเสียพ่อไป แล้วตัวละครที่ทำให้เกิดเรื่องดันเป็นเพื่อนแท้ๆที่เหลือเพียงคนเดียว นั่นคือยามเย็นหนุ่มโบ๊ท ธารา ซึ่งฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากสุดหินของพลและโบ๊ทเพราะถือเป็นปมใหญ่ของเรื่องทำให้ทั้งคู่ต้องโฟกัสและมีสมาธิกับตัวเองให้มากที่สุด โบ๊ทเล่นใหญ่คุกเข่าขอโทษเพื่อน ฝั่งพลแค่ยืนนิ่งๆทางน้ำตา เล่นเอาทีมงานรอบข้างถึงกับนิ่งเงียบ อินไปพร้อมกับทั้งคู่ งานนี้ทันจะยอมใจอ่อนยกโทษให้ยามเย็นหรือไม่ ห้ามพลาดนับแปดค่ะ
เราก็รู้สึกว่าทำไมต้องมีเพื่อนที่มีแต่หักหลังหักหลังเพราะฉะนั้น
แล้วชีวิตนี้ทันก็มีเพื่อนอยู่สองคน
ใช่แล้วก็หักหลังทั้งหมดเลย
<laughs> เป็นเพื่อนสนิทใช่ เราอ่านบทเราก็จะ remark กันว่าซีนไหนมันแบบ peak ๆซึ่งซีนเนี้ยคือหนึ่งในซีนนั้นที่เราแบบที่เราเฝ้ารอว่าเฮ้ยถ้าถึงอันเนี้ยคือหนักแน่
ใช่ dialogue ก็ยาวเนาะมันก็เลยต้องใช้สมาธิเยอะพอสมควร
ใช่หลายอย่างใช่
เรามีอะไรรบกวนนิดนึงอะหลุดเลย ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วยามเย็นเขาจะพิสูจน์ตัวเองเป็นคนดีได้ไหมหรือว่าจะเดินทางสายเดิม
มาติดตามทันต่อว่าหลังจากนี้อาชีพนักมวยเขาเส้นเรื่องของเขาจะเป็นยังไงต่อ ติดตามได้ในนับแปดครับ